Arcsaber 11 Pro และ Arcsaber 7 Pro ยังน่าเล่นอยู่ไหมในตอนนี้ ถ้าถามว่ายังน่าใช้ไหมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมตอบได้เลยว่าน่าใช้มาก แล้วก็เป็นไม้ที่จะให้ feeling ที่ดีมากแน่นอน คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Yonex เขาก็แบ่งประเภทของไม้แบตอยู่ 3 ประเภทนะฮะว่าเป็น Speed เป็น Accuracy แล้วก็เป็น Power ตัว Accuracy เนี่ยก็จะมีArcsaber เป็นซีรีส์หลักนะฮะตัว Speed ก็จะเป็น Nano Flare แล้วก็ตัว Power เนี่ยก็จะเป็น Astrox นะครับ ตัว Astrox เนี่ยอันนี้ก็ล่าสุดก็จะออก 88D 88S Pro Gen ใหม่ออกมานะฮะแล้วก็ตัว Nano Flare เนี่ยก็เพิ่งออกไอตัว 800 Pro แล้วก็ตัว Next 8 ไป ส่วนคำถามที่ว่าตัว 11 Pro กับ 7 Pro ในซีรีส์ Arcsaber ยังน่าเล่นอยู่ไหม น่าเล่นมากนะฮะเป็นไม้สาย control ที่ทำออกมาได้น่าเล่นมากๆ ก็จะเป็นตัวนี้ เผื่อใครที่ยังนึกภาพไม่ออกนะอันนี้ก็จะเป็นในซีรีส์Arcsaber นะตัวสีเหลืองก็จะเป็นตัว 7 Pro แล้วก็ตัวสีแดงเนี่ยก็จะเป็น 11 Pro ไม้ทั้ง 2 ตัวนี้อยู่ในซีรีส์ Arcsaber เหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างของ 2 ตัวนี้ก็จะมี อย่างที่เราเห็นกันนะฮะ อย่างแบบคู่บาสป้อตัวบาสเนี่ยก็จะใช้ตัว 7 Pro แล้วก็ตัวปอป้อเนี่ยก็จะใช้ 11 Pro ความแตกต่างของไม้ 2 ตัวนี้ก็คือ ความรุนแรงความหนักของลูกที่ออกไปจากไม้นะฮะ ถ้าใครที่เป็นแบบนักกีฬาที่ชอบตีไม้สบายๆ ไม่เน้นพละกำลังมากแล้วก็เน้นแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นไม้ที่เป็นมิตรต่อสุขภาพเรา คือเราเล่นแบดเพื่อออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะฮะ ไม่ได้เล่นแบดเพื่อทำลายสุขภาพ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ตีแล้วนุ่มมากๆนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะให้พลัง power เกมบุกที่ค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ส่วนตัว Arc 11 Pro เนี่ย ส่วนตัว Arc 11 Pro เนี่ย ผมตัวนี้ขึ้นเอ็นไว้อยู่ใช้อยู่นะฮะ ตัว Arc 11 Pro ก็จะเป็นตัวถือว่าเป็นตัวท็อปของซีรีส์ Arcsaber นะครับในตอนนี้นะครับ Feeling ของไม้ตัวนี้เนี่ยก็เป็นไม้ที่ผมให้มันเป็นไม้ที่กึ่งๆไปทางไม้บุกที่ก้านค่อนข้างแข็ง แล้วก็เป็นไม้ที่รับดี control เด่นนะครับ ก็อย่างตามสไตล์ของไม้ที่เขาออกมานั่นแหละ เพราะว่า Arcsaber Series เนี่ยมันก็เป็นไม้ที่เน้นการวางการ control ลูกนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเด่นเรื่องการตบด้วย เกมบุกก็ไม่ได้เป็นเรื่องด้อยนะครับ นักกีฬาเด่นๆหลายคนก็ใช้ตัว Arcsaber 11 Pro ตัวนี้ก็จะออกมาอยู่ 2 น้ำหนักก็จะมี 3U แล้วก็ 4U นะครับ ผมตี 4U ตอนนี้ขึ้นเอ็น Li-Ning No 3 Boost นะครับ ก็เสียงเพราะดีแล้วก็เป็นเอ็นที่เด้งดีแล้วก็รู้สึกว่าขาดยากนะฮะตอนนี้ใช้มาหลายเดือนแล้วก็ยังไม่ขาด ตอนนี้ก็ใช้เป็นไม้หลักสลับกันไปกับตัว Nanoflare 700 นะครับ ที่บอกว่าเหตุผลทำไมไม้ 2 ตัวนี้ยังน่าใช้อยู่ ส่วนตัวผมแล้วนะก็คิดว่ามันเป็นไม้ที่ ไม่ได้ ทำร้ายร่างกายเรา แล้วก็มันให้ในสิ่งที่เราต้องการได้ คือเราบุกได้แล้วเราก็เล่นกับมันได้สนุก เราสามารถครองเกมเป็นฝั่งที่ได้เปรียบ แล้วก็เป็นฝั่งที่รับแล้วก็ยังไม่เสียเปรียบนะครับ ตัว 11 Pro เนี่ยนะจุดแตกต่างก็คือตรงหัวของไม้ก็จะมี Assistant Bumper อยู่ จะเป็นเหมือนตาไก่แผงที่ช่วยทำให้หัวหนักขึ้น แต่ว่าตัว 7 Pro เนี่ยก็ไม่มี คือมันเป็นไม้แบบว่าตีแบบสบายๆตีง่ายๆนะครับ ที่แบบว่าไม่ได้ต้องการแบบ power รุนแรง ข้อควรระวังนิดนึงสำหรับไม้ 7 Pro นะฮะ เป็นไม้ที่ตักลูกยากมาก เวลาลูกอยู่บนพื้นเขี่ยไปเถอะ มันไม่ค่อยขึ้นนะผมไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แล้วก็แบบ แค่นั้นแหละ เป็นเรื่องแบบจิ๊บจอยเนาะบางคนก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็นั่นแหละครับ ถ้ามีใครมาถามว่า ตัว Arcsaber Series 7 กับ 11 Pro เนี่ยยังน่าใช้ไหมในตอนนี้ ถึงไม้มันจะออกมา 2 ปีแล้ว แล้วก็มีแบรนด์อื่นๆ ออกไม้มา ที่เป็นแบบว่าสเปคใกล้เคียงกัน แต่ว่าตัวนี้ก็ยังน่าเล่นนะครับ และยิ่งช่วงที่ผ่านมานะครับ 7 Pro เนี่ยกลายเป็นว่าราคาขึ้นนะจากมือ 2 แบบ 3,000 ปลายๆกลายเป็น 4 ต้นๆได้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ยังคงมีกระแสอยู่ใน สนามแบดอยู่นะมีคนหามาตีอยู่ ก็ตัวนี้ก็โอเคนะใช้สนุกบุกได้ดี ก็ประมาณนี้ใครที่กำลังหาไม้ตัวนี้อยู่ถ้าเจอราคาดีๆแล้ว ก็อย่า ปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าคุณจะสูญเสียไม้ที่ตีดีที่สุดในช่วงนี้ไม้หนึ่งไปเลยนะครับ กับซีรีส์ Arcsaber นะครับผม